สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนในรายการคนสำคัญของทัพไทยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ2ฮีโร่ที่ได้มีโอกาสไปช่วยเหลือฟื้นฟูให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับฮีโร่ทั้งสองคนของเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกวรพลสายแฉ่งครับสังกัดกองพันทหารสารวัตรสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ครับ สวัสดีครับกับผมพลอาสาสมัครธีรธรรมจันเพชร สังกัดกองพันทหารสารวัตรสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ค่ะ อยากทราบถึงจุดเริ่มต้นของการไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่แม่สายค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยนะครับที่พวกกับผมโดยน้องเชนด้วยนะครับ
ครับ
ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในชุมชนเกาะทรายนะครับซึ่งพวกกับผมเป็นทหารของพระราชาเป็นทหารของประชาชนซึ่งจิตใต้สำนึกมีอยู่แล้วนะครับเราเล็งเห็นว่าประชาชนที่นั่นเขาลำบาก ซึ่งการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างที่ยาวนาน15ชั่วโมงบวกๆเราไปถึงที่นั่นประมาณเกือบเที่ยงคืนการออกภาคสนามเนี่ยไม่มีคำว่าสบายแน่นอน6โมงไม่เกิน6โมงครึ่งเราต้องถึงหน้างานแล้วเช้ามาเราตื่นอาบน้ำอะไรเสร็จเรานั่งรถของรพ31กับ35ที่ประจำอยู่ที่นั่นรถที่มารับเราเนี่ยก็เป็นรถบรรทุก10ล้อเราต้องไปถึงที่นั่นให้เร็วเราไม่รู้หรอกว่าคนที่นั่งเขาจะเป็นยังไงบ้างแต่รู้อย่างเดียวว่าเขารอความช่วยเหลือซึ่งมันเป็นการเร่งด่วนนะครับเขารอเราไม่ได้
ค่ะ แล้วก็อยากทราบว่าเมื่อไปถึงหน้างานการปฏิบัติงานของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วก็ปัญหาอุปสรรคในการทำงานของเรามีอะไรบ้าง
ไปถึงวันแรกเนี่ยนั่งรถบรรทุก10ล้อเข้าไป มองไปทางไหนก็มีแค่
ที่เลน
ขี้เลนซากปรักหักพังแล้วก็มีประชาชนที่
ครับ รอ
มีบ้านสองชั้นอ่ะ
ครับก็ยังอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
เราเข้าไปเนี่ยกองดินที่เขาบางส่วนก็เอามากองไว้บ้างแล้วบางส่วนก็ยังคือท่วมหัวคือประชาชนเนี่ยบางคนเนี่ยผมดูแล้วเขาไม่รู้จะเริ่มยังไงเขาไม่รู้จะทำยังไง ภารกิจหลักของเราเลยเนี่ยคือ ไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ในบ้านเนี่ยมีขี้เลนมีเศษปลักหักพังอยู่ในบ้านเยอะแยะมากมายผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุบ้านทุกหลังประชาชนทุกคนเนี่ยสำคัญกับเราจะมีบ้านหลังหนึ่งตรงนี้น้องเชนเนี่ยเขาอยู่ในบ้านหลังนั้น
ใช้เวลาประมาณ 5 วันครับกว่าจะเคลียร์บ้านออกเกือบประมาณ 80% เพราะยังมีส่วนที่เหลือที่มันพังไปแล้ว
คือพวกเราเข้าไปเนี่ย หน้าคุณยายนี่แกแบบเหมือนแกพูดอะไรไม่ออกอ่ะยิ้มแบบน้ำตาคลอแกดีใจอ่ะดีใจว่า ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยอะไรประมาณนี้พวกเราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนแม้แต่คำขอบคุณพวกเราก็ไม่ได้หวังแต่เราอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยกลับคืนสู่สภาวะปกติใช้ชีวิตได้อย่างคนทั่วไปโดยเร็วที่สุด
ผมรู้สึก ภูมิใจแล้วก็ประทับใจที่ได้ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าเขาลำบากจริงๆครับบางคนเนี่ยเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วก็เอาข้าวของเราให้เขาเขาก็แบบมาขอจับมือขอกอดเนี่ยรู้สึกประทับใจครับอยากให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับได้มั่นใจว่า ทหารไม่ทิ้งประชาชนครับ
ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังในวันนี้ค่ะขอบคุณ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ